สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วค่ะ Story of Love นะ ซีรีส์วันนี้นะคะ เปิ้ลใช้สำรับไพ่นี้เลยค่ะ Landscape Tarot นะ เป็นสำรับ Edition แรกค่ะ จริงๆเขาออกมาหลายมาเวอร์ชันที่สองแล้วมั้งเนาะ น่าจะมีแค่สองเวอร์ชันถ้าจำไม่ผิด แต่ของเปิ้ลเป็นเวอร์ชันแรกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่วันนี้เนาะเขาจะเล่าเรื่องราวความรักของใครสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ คลิปนี้ค่ะชื่อว่า Story of Love นะเป็น random หรือ Collective ค่ะ คือแปลว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกอยากจะเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยแปลว่ามันอาจจะมีอะไรดึงดูด อาจจะเป็นเรื่องราวความรักของคุณก็ได้ เพราะว่าชื่อว่า Story of Love นะเป็นเรื่องราวของคนสองคน เปิ้ลก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใครดูซิว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใคร ถ้าฟังแล้วชอบสไตล์การอ่านเนาะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ตรงกับคุณหรือไม่ก็ตามสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยค่ะ เปิ้ลทำมา ห้าสิบ กว่า อี พี แล้วเนาะแต่ละ อี พี จะใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าไพ่เขาอยากจะเล่าเรื่องราวของใคร ซึ่งพลังงานส่วนใหญ่ก็จะดึงดูดคนที่เป็นเรื่องราวของคนที่เข้ามาดูช่องของเปิ้ลนี่แหละเนาะอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ลองเปิดใจฟังดูนะคะ เป็นเรื่องราวปัจจุบันอดีตอนาคตได้หมดเลยตรงบางส่วนหรือว่าตรงทั้งหมด หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เราฟังเป็น entertainment เนาะเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนว่าเออมันมีเรื่องราวความรักของคนแบบนี้อยู่ด้วย ซึ่งอาจจะตรงกับคุณก็ได้อะเริ่มต้นกันเลยไม่ให้เสียเวลานะคะวันนี้ด้านบนค่ะเป็นพลังงานฝั่งของคุณ ด้านล่างเป็นพลังงานฝั่งของใครคนนั้น ซึ่งแล้วแต่เลยนะคุณอาจจะโสดก็ได้ อาจจะรอคอยคนข้างล่างนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคู่กรณีของคุณณตอนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เริ่มต้นจากด้านบนเลยค่ะ ขึ้นมานะ Hangman Hermit นะ แล้วก็ King ถือถ้วยค่ะ แล้วใต้สำรับตรงนี้ออกมาเป็นหกถ้วยค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันมีความเขาเรียกอะไรอะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีความแบบ โตแล้ว มีความเงียบขรึม มีความแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็คุณก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันขึ้น Hangman อะแปลว่ามันก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เราเจอกันแล้ว รู้จักกันแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในความอดทน อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์มันดูนิ่ง เงียบ ไม่เคลื่อนไหว ไม่คืบหน้าหรือใดๆก็ตาม แล้วก็มีคิงถือถ้วยขึ้นมาด้วยค่ะ แปลว่ามันอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะ ที่ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขาละ แล้วคุณยังคิดถึงเขาอยู่เพราะใต้สำรับเป็นหกถ้วยค่ะ เป็นคนเก่าๆที่คุณอยู่ๆก็นึกถึง อาจจะนึกถึงแฟนเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่า คนคุยเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนที่คุณคิดถึงตอนนี้มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาเหมือนเลิกลาหย่าร้างกับคุณไปแล้ว หรือห่างๆความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้ แต่มันมีความคิดถึงเนาะ กรณีแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ และคนคนนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนคุยยังไม่เคยเป็นคนยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กันเลย ก็เป็นไปได้ว่าเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ อายุต่างกันกับคุณเยอะๆ หรือมันมีคิงถือถ้วย มันเป็นไปได้เห็นไหมในรูปเป็นเหมือนคนกำลังแบบว่าเหมือนให้เด็กเขาเรียกอะไรนะ เด็กแบบว่าขี่คออะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เขามีคู่มีแฟนแล้วก็ได้เหมือนกัน อืม หรือตัวคุณเองอาจจะไปชอบใครบางคนทั้งที่ตัวเองอ่ะมี commitment มีแฟนอยู่แล้ว ก็ได้ มันเลยเป็น Hangman ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันดูเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะเอายังไง มันเหมือนหาทางออกไม่ได้เนอะเนี่ย มันไพ่ Hermit คือเป็นไพ่ของการที่อยากจะหาทางออก หรือคุณรู้ดีอยู่แล้วก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันถึงพัฒนาไม่ได้ แต่เราก็ move on ไม่ได้เนาะ ในกรณีที่เราแบบ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันคิดถึงอะ มันยังรักอยู่อะ มัน move on ไม่ได้ มันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน อ่ะ เป็นสถานการณ์ประมาณนี้ในฝั่งของคุณนะคะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่อย่างที่เปิ้ลบอก เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วแหละ มาดูซิว่าเขาเป็นยังไงบ้าง The Star ค่ะ สองดาบนะ แล้วก็ King ถือไม้ เขามีความสับสนลังเลใจ มันมีสองดาบ แล้วว่าเขามีความสับสนอะไรในใจ มีอะไรต้องเลือก แต่เขาก็มีความหวังนะคะ The Star มันแปลว่าคุณสองคนอะ อ่า มันถึงจะเงียบ ถึงจะมีความนิ่งๆกันไป แต่มันก็ไม่ได้ขาดจากกันนะ เพราะไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือเลิกคุยกันไปแบบไม่ไม่ติดต่อกันอีกแล้วนะ ถ้าคุณเป็นคนเป็นแฟนเก่าเป็นคนคุยเก่า มันก็ยังสามารถมองเห็นกันยังแบบเป็นเพื่อนกันในโซเชียลมีเดียหรืออะไรเงี้ยที่สามารถพูดคุยกันได้ เขายังดูมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่เลยนะ หรือว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วก็ยังเห็นว่าเขายังอยู่ในช่วงของการเยียวยาอยู่เลย ถ้าคุณกับเขาคือเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรเงี้ย ถามว่าเห็นไหมว่าเขาไปมีอะไรอะไรกับใคร หรือว่าไปคบคนใหม่อะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่าเขายังอยู่ในช่วงของการเยียวยาแล้ว มันเป็นคนสองคนที่คิดถึงกันอ่ะ อืม ไม่ว่าตอนนี้status เขาจะเป็นอะไรนะ ถ้าคุณกับเขาเพิ่งเลิกลากันไป หรือว่าเป็นแฟนเก่ากันอะไรแบบเนี้ย เขาก็ยังไม่มีใครที่เปิ้ลเห็น มันยังมีความส่องส่องยังมองเห็นกันยังมีความคิดถึง อะไรอย่างเงี้ยอยู่เลย แล้วก็ไปมุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนคุยเนาะ และเขาได้เป็นคนที่มี commitment หรืออะไรแบบเนี้ย เปิ้ลคิดว่าเขายังอยู่ในภาวะของการที่สับสนและเลือกไม่ได้ว่าจะยังไงดี แต่ว่าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตาม คือเขาคิดถึงคุณ เพราะมันมีหกถ้วย มันมี The Star ด้วยเนาะ คุณอาจคิดถึงเขา แต่ว่าคุณไม่ action ทำอะไร เพราะคุณอาจจะรู้ fact อยู่แล้ว อย่างที่มันบอกเนอะรู้ความจริงอยู่แล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว คือเลิกไปแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อไปทำไม หรือว่า คบไม่ได้เนื่องจากว่าเขามี commitment อยู่แล้ว หรือตัวเราเองมี commitment อยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณนิ่งในขณะที่ฝั่งเขาถามว่าเขานิ่งไหมเปิ้ลก็คิดว่าเขาก็ยังนิ่ง แต่ของเขามันเป็นการนิ่งที่หาทางออกตัดสินใจคิดทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงดี จะทักมาดีไหมหรือจะตัดสินใจเลือกใครดีอะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้มันเป็นภาวะของการที่ ตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ไปโฟกัสที่การงานแทนในเมื่อเราเลือกไม่ได้เนอะเขาก็เป็นพลังงานแบบสนใจเรื่องการงานอะไรเงี้ยมากมายแทนนะ แต่เป็นพลังงานที่แน่นอนเปิ้ลเห็นว่าคุณคิดถึงกัน โดยเฉพาะช่วงเนี้ยที่เปิ้ลทำคลิปเนี่ยดาวศุกร์เดินถอยหลังด้วยก็เป็นไปได้ค่ะว่าเราก็จะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเรากับเขาความสัมพันธ์ของเราอะไรแบบนี้เนาะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะมันจะนิ่งอย่างนี้อีกนานไหมคุณจะ action ทำอะไรไหมคะไหนขอดูหน่อยนะ อือฮึ แปดเหรียญ ทำงานหาเงินไปจ้า เก้าไม้งานเยอะงานยุ่งด้วยนะคะของคุณอะ แล้วก็ห้าเหรียญโอเคคุณอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรหรือสนใจอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ Page of Pentacles ที่ใต้สำรับคุณจะใช้ชีวิตของคุณไปค่ะทำงานหาเงินบางทีมันมีเรื่องแบบเออมีปัญหาเรื่องการเงินการงานแล้วก็ต้องไปจัดการอะไรต่างๆนานาค่อนข้างมากด้วยเนาะแต่ถามว่าคุณสองคนยังคุยกันไหมเนี่ยด้วยความว่ามีแปดเหรียญอะมันคิดว่าคุณสองคน อาจจะยัง continue การเป็นเพื่อนกันถ้าเคยเป็นแฟนเก่ากันอย่างที่บอกมันก็ยังเห็นเห็นกันอยู่ในโซเชียลมีเดียพูดคุยถามทุกสุขกันได้ไหมได้คือไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้บล็อกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนที่แบบรู้จักกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วเราพัฒนาอะไรไม่ได้เนี่ย มันเหมือนมันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ดึงรั้งเพราะอย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับว่าเราก็ไม่สามารถตัดเขาออกจากชีวิตได้เราก็ยังรู้ทั้งรู้นะว่าความจริงคืออะไรแต่เราก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับเขายังอยากคุยกับเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเขาไม่ได้ชอบเราหรือใดๆก็ตามอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เปิ้ลคิดว่าคุณจะโฮแล้วก็ continue ความสัมพันธ์นี้ไปมันอาจจะไม่ได้พัฒนาหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะแต่ว่าก็ยังไปเรื่อยๆในฐานะเพื่อนกันอะไรแบบนี้อืมอาจจะทำงานด้วยกันมีอะไรที่ต้องติดต่อกันแบบนี้ก็ได้ค่ะและเขาล่ะ สี่ดาบ <laughs> นิ่ง lovers ว้าว Devil อืมมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ เอาไงดีอะคือเปิ้ลรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นรักสามเศร้าหรือมีคนมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์จริงๆอะ คือ ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเคยเป็นแฟนกันแฟนเก่ากันมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องมือที่สามก็ได้ที่ทำให้คุณเลิกลากันไปทั้งที่จริงๆยังรักกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเหมือนแบบ ไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้คือฝั่งเขามากกว่านะที่เปิ้ลมองว่าคนที่มีคนอีกคนนึงคือเขามากกว่าไม่ใช่คุณอะไรเงี้ยคุณอาจจะเป็นแฟนเขาแล้วพอรู้ว่าเขาไปมีคนอื่นคุณก็อาจจะตัดสินใจตัดจบไปก็ได้แล้วเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงความสัมพันธ์นี้มันยังคาราคาซังอยู่แต่ว่าก็ยังคิดถึงกันอยู่ก็ได้หรือคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วแล้วคุณก็เข้าไปชอบเขาในทั้งที่รู้ว่ามีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้ว่าทำอะไรไม่ได้เราก็เลยคีปการเป็นเพื่อนกับเขาในขณะที่ฝั่งเขาค่ะ เขาก็ไม่ตัดสินใจหรือว่าไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์คือยังเลือกไม่ได้ไม่รู้จะยังไงแล้วก็ยังพันธนาการพัวพันมีทั้ง lovers มีทั้ง devil อ่ะคุณสองคนมันมันตัดกันยากอ่ะว่ารู้สึกว่า มันอาจจะคุณสองคนมีความผูกพันในเชิงที่ เจอกันโดยที่แบบเหมือนพรหมลิขิตมันเป็นโชคชะตานำพาแล้วก็ อ่า มันก็มีความ toxic อยู่ในความสัมพันธ์นี้พอสมควรเนาะเพราะมันมีทั้ง lovers มีทั้ง devil เนาะถ้าเกิดใครดู original deck ปกติก็จะรู้ว่ามันเป็นทางเลือกที่แบบเลือกไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิง ความรัก คุณกับเขาอะมีความสัมพันธ์กันในเชิงมากกว่าเพื่อนแน่นอนคือถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนคุยคุณเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันมีความพิเศษในนั้นค่ะเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนแน่ๆถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณคุยกับคนคนเนี้ยคุณรู้ทั้งรู้นะว่าเขามีแฟนแล้วแต่คุณก็ยังตัดใจไม่ได้แล้วคุณคุยกับเขาคุณชอบเขา และคุณรู้สึกว่าเออเขาก็คงรู้สึกพิเศษกับเราเหมือนกันสิ่งที่คุณคิดคือความจริงค่ะเพราะว่าเขาชอบคุณมากกว่าแค่เพื่อนแน่นอนมันอาจจะเป็น friend with benefit เป็นอะไรที่มากกว่าเพื่อนมีความลุ่มหลงหลงไหลในตัวคุณ ค่อนข้างเยอะมากเลยเออมันตัดไม่ขาดมันมีความคิดถึงถึงแม้จะไม่ได้คุยกันนะสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความตึงๆเงียบๆดึงๆกันไว้แต่ในระหว่างที่ความจริงหรือบนโลก สาม ดี คุณสองคนอาจจะไม่ได้ทักทายพูดคุยกันเยอะ แต่คิดถึงกันตลอดเวลามีความผูกพันกันในเชิง ไฟว์ ดี หรือโลกอีกมิติหนึ่งถ้าเกิดคุณเชื่ออะไรเงี้ยคุณก็อาจจะคิดถึงเขาบ่อยเขาคิดถึงคุณบ่อยๆก็ได้ทั้งที่อาจจะไม่ได้ action พูดคุยอะไรกันเท่าไหร่เลย ก็เป็นไปได้สถานการณ์มันคือ ยังโฮกันอยู่นะมันไม่รู้สึกว่าเขาอยากตัดคุณหรือว่าคุณอยากตัดเขาอะ และเป็นยังไงต่อไปคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเนาะเออเวลาเราไปเจอความสัมพันธ์แบบนี้คือคุณก็อาจจะไม่อยากไปทำลายความสัมพันธ์ของเขากับแฟนเขาก็ได้ถ้าในกรณีที่คุณมาทีหลังอะไรเงี้ยแต่คุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้อะไรเงี้ยอืม อะ แล้วยังไงต่อคะคุณจะทำยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้มันจะจบไหมหรือมันจะเป็น continue อะไรกันไปยังไงคะ มาความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะฝั่งคุณจะทำยังไงต่อไป หกถ้วยเนี่ยมันเป็นความคิดถึงจริงๆ Page of Pentacles ค่ะเด็กถือเหรียญ High Priestess เนี่ยเหมือนที่มันพูดเมื่อกี้เลยนี่ยังไม่ได้ทันเปิดไพ่เลยนะว่าคุณเหมือนสื่อสารกันทางจิตอะคือเหมือนแบบใช้ ความรู้สึกหรือว่ากลางคืนก่อนตอนนอนหรือคุณฝันถึงเขาหรือคุณอาจจะพูดกับเขาผ่านทางแบบ โทรจิตก็ได้อยู่ๆคุณนึกถึงเขาก็เออหวังว่าจะสบายดีนะกินข้าวหรือยังทั้งที่ไม่ได้ทักกันนะนึกออกปะเออมันเป็นความคิดถึงมันเป็นความแบบยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย ยังมีความเหมือนแบบ รู้สึกอะคือเปิ้ลก็ต้องบอกว่าเซนส์ของคุณอะถ้าคุณรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณอะให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองได้นะแต่เปิ้ลเชื่อว่าด้วยด้วยศีลธรรมหรืออะไรเงี้ยคุณก็อาจจะไม่อยากก้าวข้ามเข้าไปเพื่อไปทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบเลยเถิดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ อืมคือมันยังมีความคิดถึงกันมีความห่วงหาอาทรถึงกันตลอดเวลาเนาะคิงถือดาบอืมเพราะว่ามันยังมีอุปสรรคปัญหามันอาจจะแบบเราใช้สมองในการแก้ปัญหาเนาะคือเราไม่ได้ใช้อารมณ์คือคุณอะยังรักเขาคุณชอบเขาคุณ ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ แต่ด้วยอุปสรรคปัญหาด้วยเหตุด้วยผลใดๆก็ตาม มันเลยทำให้คุณไม่ก้าวข้ามหรือว่าไม่ action ทำอะไร ที่มันเลยเถิดหรือว่าผิดศีลธรรมหรือว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องไปมากกว่านี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืมนะ และเขาล่ะ Magician ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ สองไม้ อืม เขาคิดถึงคุณเหมือนกัน แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันมีระยะนะ เขาก็ เอาตรงๆ คือเขาก็ไม่พร้อมที่จะ move on ไปจากคุณ คุณมีหกถ้วย เขามีสี่ถ้วย รวมกันแล้วมันเป็นสิบถ้วยนะ หมายความว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความรู้สึกพิเศษที่มันมากกว่านั้น ถ้าเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าหรือใดๆอะไรเงี้ย คือเอาตรงๆเปิ้ลก็รู้สึกว่าคุณสองคนก็ยังรักกัน ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาด้วยเรื่องมือที่สามหรือใดๆที่ยังแก้ไม่ตกนะตอนนี้ ซึ่งเขาต้องไปจัดการค่ะ Magician แปลว่าเขาต้องจัดการความสัมพันธ์นี้ให้ได้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้เปิ้ลรู้สึกว่ามันเหมือนถ้ามันเป็นรักสามเศร้าจริงๆเขาก็จะโฮความสัมพันธ์เนี้ย ไปเรื่อยๆ ยังหาทางออกอะไรไม่ได้มาก แต่ก็ มองอะยังมองถึงอนาคตว่าจะเอายังไงดีเนี่ยยังแบบเออยังอยากได้ยังอยากไปต่อยังจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ความสัมพันธ์นี้จนเกินไป เนาะคุณก็เหมือนกัน คุณก็เว้นระยะเห็นไหมคุณเป็นแบบสองเสาเนี่ยมันเป็น High Priestess ก็จริงแต่มันก็เหมือนสองไม้ ใบที่เขาได้ก็เป็นสองไม้พลังงานใกล้เคียงกันคือทำไมไม่รู้ดึงดูดกันรักกันยังอยากไปต่อ แต่ก็มีอุปสรรคขวางกั้นด้วยอาจจะมีเรื่องบุคคลอื่นในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะอืมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูไปก่อนค่ะว่าจะต้องทำยังไง คือเขาจำเป็นจะต้องตัดสินใจ เขาจำเป็นจะต้องคิดหาทางออกทางแก้ แต่เขาอาจจะยังหาทางออกที่ดีที่สุดไม่ได้เนาะ เพราะเขาน่าจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากใช้ตรรกะอะไรเยอะในการแก้ปัญหาก็ได้ ว่าแบบเอออะไรที่มันควรถูกควรอะไรเงี้ยควรจะทำยังไง อืมพลังงานของคุณสองคนใกล้กันมากเลยนะ มันมีความเหมือนกันมากๆ แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปอ่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงไหนดูซิไพ่จะเล่าเรื่อง ยังไงต่อ คิดถึงการผ่านโทรจิตหรือแบบการแบบฝันอะไรอย่างงี้เนาะหนึ่งเหรียญค่ะ Death ว้าว ห้าไม้ โอเคค่ะ คุณพยายามนะก็รู้สึกว่าคุณพยายามจะตัดความสัมพันธ์นี้ Temperance พยายามจะเยียวยาตัวเอง พยายามจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ของเปิ้ลนะมันคือการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะ คุณไม่ได้ไปพยายามหาใครเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือพยายามจะ move on จากเขาไม่ แต่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองค่ะว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ คือรักตัวเองหันมาสนใจในตัวเอง แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็มันเหมือนคุณพยายามจะ move on นะ แต่ในใจมันก็เหมือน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 คนที่มันมีมารสองตัวนึกออกปะคนหนึ่งก็บอกว่าเออแบบยังมีความหวังนะด้วยเซนส์ของคุณนะคือเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะ คุณรอไหมอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเออไม่รู้จะรอไปทำไมมันผิดศีลธรรมนะ เราต้อง move on นะอะไรเงี้ยมันเหมือนคุณตีกันในหัวของคุณอะ ว่าแบบจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องแบบ อยู่กับตัวเองมากๆ แล้วก็คือแบบยังตัดสินใจไม่ได้นะ พยายามจะเปลี่ยนผ่าน มันคิดว่าระยะเวลาในการที่คุณจะเปลี่ยนผ่านเรื่องราวชีวิตคุณแล้วไปเริ่มต้นใหม่มันใช้เวลาค่ะ ทั้ง Death ทั้งห้าไม้และ Temperance ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณต้องสมดุลตัวเองให้ดี ถ้าเกิดคุณยังรักเขาจริงๆ เปิ้ลมองว่าถ้าคุณไม่ได้ก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์หรือไปทำอะไรให้มันผิดศีลธรรมนะ คุณก็ยังชอบเขาได้นะ โดยที่ไปโฟกัสเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องเงินไปไปดูมิติอื่นของชีวิตที่มันสำคัญอะไรแบบนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดมันมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ เปิดเปิดใจดูก็ได้ว่ามันน่าสนใจไหมอะไรแบบเนี้ย เออเปิ้ลคิดว่า Temperance ขึ้นมาหมายความว่าให้คุณสมดุลในทุกๆมิติที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนานาเนาะ รวมถึงความรักด้วย อ่า ประมาณนี้นะ ในขณะที่ฝั่งของเขาค่ะ เขาจะทำยังไงคะ ควีนถือถ้วย เด็กถือดาบ อืม เขายังส่องคุณอยู่เลย หกไม้ทำงานหาเงินอะไรของเขาไป แต่เขาก็แอบส่องคุณไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะ ตัวเขาก็ต้องสมดุลตัวเองเหมือนกันนะ ด้วยความว่าเด็กถือดาบอะแปลว่าเขาก็ยังส่องส่องยังเป็นห่วงยังสนใจคุณว่าเออคุณยังชอบเขาไหม คุณมีชีวิตที่ดีไหม คุณโอเคกับชีวิตของคุณไหมอะไรเงี้ย เปิ้ลคิดว่าเขาจะแอบส่องแอบดูชีวิตของคุณเรื่อยๆ ถามว่ามีการติดต่อกันไหม เอาตรงความสัมพันธ์นี้นะ ตั้งแต่เปิดมา มันไม่ได้ขาด แต่แค่ว่าคุณสองคนเลือกที่จะ เบรกและไม่ไปต่อหรือพยายามสานสัมพันธ์ในเชิงที่พัฒนาไปมากกว่านี้ อย่างที่บอกว่าติดด้วยปัญหาใดๆก็ตาม ถ้าคุณสองคนเป็นแฟนกัน เขายังไม่ได้แก้ปัญหาว่าเขาจะแบบเลิกอีกคนนึงแล้วมาเลือกคุณคนเดียว เหลือคุณคนเดียว คุณก็ไม่ไปต่อ หรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนคุย คุณเห็นว่าเขามีแฟนแล้ว คุณก็จะไม่ทำผิดศีลธรรมโดยการก้าวไป เพราะฉะนั้นคุณก็จะ ไม่ไปต่อเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป ในขณะที่เขามีใจให้คุณค่ะ แต่ว่าเขาก็มีอีกคนนึงด้วย เขาก็ต้อง ถ้าเขาคิดถึงคุณหรือเขาสนใจคุณอ่ะ เขาก็จะได้แค่ส่องส่องมองมองแอบดู หรือว่าทักทายบ้างเป็นระยะระยะ แต่ก็จะไม่ก้าวข้าม ไม่ข้ามเส้นอ่ะ เออ ไม่ข้ามเส้นเข้ามาจนมากจนเกินไป อะไรแบบนี้เนาะ อืม มันก็เป็นการสมดุลความสัมพันธ์ให้มันมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ไม่เลยเถิดประมาณนี้ อืม แล้วยังไงต่อคะ ปันคิดว่ารอบสุดท้าย อ่ะ มาดูกันแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ มันจะอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยหรือเปล่าอ่ะ คือสุดท้ายก็คือจะเป็นได้แค่เพื่อนกันหรือเปล่า หรือว่ามันก็จะจบความสัมพันธ์คาราคาซังไปแบบนี้ ไพ่ช่วยบอกทีค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้จะเป็นยังไงคะ มา สามไม้ Happy Squirrel ค่ะ เก้าถ้วย โอเค Page of Wands ไพ่เด็กเยอะมากเลยเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เห็นพัฒนาการหรือเรื่องราวความรักมันไม่ได้เล่าเรื่องราวที่มันไปไกลอะไรมากมายเนาะเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะยังคงคิดถึงเขาเหมือนที่เปิ้ลพูดเมื่อกี้คือยังคิดถึงแต่ว่าเราก็พยายาม move on ใช้ชีวิต ของตัวเองไปรักตัวเองมากๆแล้วก็มีความคิดถึงเขาอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาพยายามจะมีความสุขกับตัวเองค่ะข้าวถ้วยเก้าถ้วยไม่ใช่ข้าวถ้วยเก้าถ้วยกับ Happy Squirrel เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่พยายามมีความสุขด้วยตัวเองคุณเห็นเขามีความสุขคุณก็มีความสุขแล้วอะไรแบบเนี้ย และก็ไม่ไปพยายามที่จะอะไรกับเขามากมายนะถ้าคิดถึงก็อาจจะมีทักทายบ้างแต่อย่างที่บอกคุณจะไม่ก้าวข้ามเส้นที่คุณมีเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่เหมาะสมคู่ควรคุณจะไม่ไปให้ถึงจุดนั้น คุณจะแค่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมีระยะคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยดูแลในฐานะคนรู้จักหรือเพื่อนฝูงอะไรแบบเนี้ยได้แล้วก็มีความสุข เท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกันอืมนี่คือสิ่งที่เปิ้ลเห็นเนาะมันดูจบเศร้ายังไงไม่รู้เนาะแล้วเขาล่ะ เจ็ดถ้วย คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อยังแบบ <laughs> หนึ่งไม้ คุณพ่อยังสับสนอยู่เลยค่ะสี่เหรียญอืม ตัวเขาเองเหมือนกันค่ะเขาก็ยังคงมีความคิดถึงคุณยังมีความเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะในการที่จะ เอายังไงกับความสัมพันธ์นี้แต่เขามีหนึ่งไม้นะคุณมีหนึ่งเหรียญเขามีหนึ่งไม้เขาก็จะต้องเริ่มต้น ใหม่เหมือนกันหลังจากที่เขาตัดสินใจได้ระหว่างที่คุณรอคอยค่ะมันบอกว่าคุณรอคอยเขาด้วยความคิดถึงแล้วก็มีความสุขด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ก้าวข้ามเส้นในขณะที่เขาก็ยังสับสนอยู่ยังเลือกไม่ได้ว่าจะยังไงว่าเออจะแบบมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจะตัดสินใจอะไรยังไงหรือยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ใน status ของการที่เป็นหนึ่งไม้ค่ะมันแปลว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนแต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยคุณไปถามว่าเขายังมี passion กับคุณไหมเปิ้ลก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษ มันไม่ใช่แค่เพื่อนแน่ๆมันไม่ใช่แค่คนรู้จักมันไม่ใช่แค่ลูกค้าลูกน้องอะไรแบบนี้กันแน่นอนแต่ว่า ด้วยปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนาะมันทำให้มันหยุดที่หนึ่ง มันคือแค่หนึ่งไม้มันไม่สามารถก้าวข้ามไปเป็นอะไรที่มันมากกว่านี้ได้ในระยะเวลานี้เนาะซีรีส์เนี้ยวันนี้ปันคิดว่ามันไม่จบมันเหมือนเป็นการที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยัง หาทางออกไม่ได้ปันคิดว่าคุณก็คือมีสติมากพอมีศีลธรรมมากพอในการที่คุณจะไม่ก้าวข้ามเส้นเช่นเดียวกับเขาค่ะเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องรอให้เขาตัดสินใจได้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เปิ้ลบอกว่าคุณพ่อยังเป็นเจ็ดถ้วยอยู่เลยคือยังสับสนยังอยู่ยังยังสับสนอยู่เลยยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเลยอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่มี passion กับคุณถ้ามันมีความสัมพันธ์ที่มันมีคนเข้ามามีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาถามว่าเขาจะเลือกไหมเปิ้ลก็คิดว่า เขา ก็ยังมองคุณอยู่ยังมีคุณอยู่ยังไม่ได้คิดจะปล่อยมือจากคุณไปอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ตอบคำถามค่ะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้ที่เปิ้ลตอบคุณได้แน่ๆคือความสัมพันธ์นี้มันมีความพิเศษอยู่ในนั้น ยังไงก็ยังอยากมีกันและกัน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะคืบหน้าได้หรือไม่ก็ตามเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ใครที่มีลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ ก็ ถือว่าดูสนุกสนุกดูเป็นกำลังใจแล้วกันเนอะอย่างน้อยก็ได้เห็นความรู้สึกของเขาว่าเขาก็มีใจให้กับคุณเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเปิ้ลก็คิดว่าคุณ มีสติมากพอที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่ผิดไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม คุณจะไม่ก้าวข้ามไป และเขาก็เหมือนกันเปิ้ลก็คิดว่าเขา ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเขาจะไม่มีทางก้าวข้ามมาถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกผูกพันมี passion กับคุณ อยากจะแบบถ้าเกิดว่ามันเสียสติหรือว่ามันไม่มีความคิดหรือสมองอะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็อาจจะมีการก้าวข้ามเส้นแล้วทำอะไรที่มันผิดไม่ถูกต้องไปแล้วก็ได้ อืม แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณพยายามมีความยับยั้งชั่งใจและเขาก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องรอเวลาความสัมพันธ์นี้นะ รอดูต่อไปว่า ใน อี พี ถัดๆไปมันจะมีเรื่องราวเล่าต่อไหมว่าหลังจากที่เขาตกผลึกเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะอันเนี้ยดูเหมือนเขายังไม่สามารถตกผลึกได้ด้วยปัจจัยปัญหาต่างๆนานาเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้คนที่ตรงกับเรื่องราวในวันนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วพบกันใหม่วันพระหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย